กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะ จากพี่น้องสร้อยทิพย์ พี่เพิ่นทักมาบอกอยู่ว่าเพิ่นสิ เพิ่นขาย อิหยังเนี่ยไตปลาแห้ง บ่มีโทรศัพท์เปิดบ่มีโทรศัพท์เปิดรูปให้หมู่เจ้าเบิ่ง เพิ่นขายไตปลาแห้งขายขนมปั้นปั้นสิบบอกชื่อ แล้วก็มีอ่องปู โอ้มีหยังแหน่หลายอย่างมามื้อนี้เราจะเฮาสิฮู้ว่ามื้อนี้เฮาสิได้อิหยังแหน่ นี่เคอรี่มาส่งหันพี่น้องจัดไป ต่ออายุเอ่อในการใช้ชีวิตได้อีกเอ่อประมาณสักหนึ่งเดือนนะจ๊ะ พี่น้องสร้อยทิพย์ เห็นเพิ่นนั่น เดี๋ยวแต่ว่าสิแปะแปะแปะลิงก์ไว้ให้เพิ่นไว้ไว้ไว้ในใต้คลิปนี้ดอก เห็นเพิ่นเฮ็ดแต่ละเมนูลงอั่น เฟซ นะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งต้องกราบกราบงามสามเทื่อกราบขอบคุณค่ะ แกะขอบคุณ ส่วนนี้ กสิหมานสิหยังก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ทั้งมือพี่น้อง โอ้ดังบ่ได้นะอยู่อยู่ทางนอกนอกห้อง เจ้าสิปล่อยเอา โอ้ แทนทะแทนทันดาน แทนแทน ห่อมาแบบดีเลย อ๋อเห็นกระปุกก็คือดอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ อิหยังก็คือ เอ่ออิหยังก็เนาะ อืม น้ำพริกอิหยังก็ อิหยังก็ปลาหวานปลาหวานอิหยังนะนี่เห็นกระปุกแล้ว นี่ อ่ะมาเฮาสิเบิ่งแต่ละอย่าง นี่บ่ขนมอ๋อ ปุกแง่ตาแซ่บเห็นแล้วลงเฟซตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ แพ็กเกจมาแบบดีเลย ข้อยอยากมีโทรศัพท์เปิดหน้าเฟซให้ซุมเจ้าเบิ่งไง ขออนุญาตแกะเลยเด้อพี่น้อง อาจจะเสียงดัง ข้อยอาจจะบ่ดังบ่ได้แต่ว่าภายนอกอาจจะเสียงดังรถบรรทุกมันแล่นนะพี่น้องอยู่อยู่อยู่หน้าหอ เพราะว่าเคอรี่เคอรี่มาส่งตอนนี้ประมาณบ่ายโมง ข้อยเข้ากะดึก โอ้ มานี่ สร้อยทิพย์ขนมปั้นสิ มันสิคืออันนั้นบ่คือกะหรี่พับ มา มีดมีดกินมือว่าหั่น เจ็บเกือบตาย มา แกะซิมเลยบ่มีหยังหลาย ขอบคุณอีหลีนะจ๊ะขอบคุณบ่ได้บ่ได้มานแบบนี้โดนแล้วนะเออบ่แม่นลืมกันเลยพี่น้องเออ โอ้ อืม หอมหอมหอม ขออนุญาตแกะขออนุญาตแกะซิมเลยนะฮะบ่ต้องรีรอ อืมนี่ อืม ขึ้น อืม ขึ้น กะหรี่ปั๊บใส่ไก่แล้วพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าใส่อิหยัง อืม อืม เราเอาไปกินอยู่หม้องเฮ็ดงาน เอาไปให้แก้มกินนำ อืมค่ะ อืม เอา <laughs> มันสิกินเบิดเทื่อเดียวแล้วแบบ อย่าว่าอวยเพิ่นนะพี่น้องได้ไปเลย อืม กินเบิดแล้วกันล่ะ อืม อืม หอมอันดับแรกคือหอมกรอบ หวานนิดๆอืมอร่อยไม่คือเวิร์ก อืมแพ็กเกจแบบอย่างดีเลย เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวสิทักเฟซไปขอเอ่อ ไอดีไลน์นำเพิ่น แล้วสิมาแปะไว้เด้อ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปพี่น้อง ข้อยสิบอกว่าตัวนี้ ข้อยเคยฮักก็เคยกินเทื่อแรก มันแน่นหรือบ่ เกิดมาก็เคยกินเทื่อแรกขนมปั้นสิบปั้นขีบอิหยัง แซ่บ อันดับต่อไปเห็นกระปุกแล้ว จะสิซื้อบักม่วงมาเลยทันที เพราะว่าข้อยเคยเห็นแล้วโพสต์อยู่ข้อยรู้ว่ามันเป็นอิหยัง <laughs> นี่ นี่ สร้อยทิพย์น้ำปลาหวานสวีทฟิช อย่าง นี่พี่น้อง ใช่ละ เห็นบ่ มันสัตว์ให้ข่อยบ่ล่ะเพราะสับข่อยเป็นบาปโฟกัสตกพื้นหลายอันนี้เป็นน้ำปลาหวานนะจ๊ะ แกะได้บ่ ข่อยย้านมีดมันกินมือข่อยอีกนะ สิไปหาซื้อบักม่วงไหมดอก อืมแพ็กเกจแบบสวยงามในกระปุกแบบน่ารัก เออ อืม หอม เอามือแตะเดี๋ยววันนี้ขอขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แตะฝาดีกว่าไหม สักครู่เด้อ อาจจะเป็นการรีวิวแบบทุลักทุเล อืม อืม อืมตัวเห็นเบิด บ่หวานเลี่ยน เผ็ดจักหน่อยเผ็ด หวานนัวเข้ม เผ็ดจักหน่อยเดี๋ยวคนสิมีคลิปแยกกินแยกกันมันนะจ๊ะ เดี๋ยวห่วยปิดแน่นแล้วบ่เนี่ย เฮียเด้อแฮง อ้าว น่ะเฮียละบอกว่าจบคำอยู่ อยากให้มุเจ้าเห็น ภูมิใจนำเสนอ อันนี้นะสิเป็นไตปลาแห้ง ข่อยบอกข่อยบอกตามเลี่ยนเลี่ยนตามตรงคือข่อยบ่เคยเคยกินไตปลาแห้ง ข่อยสิไปเบิ่งวิธีสูตรสูตรสูตรเพิ่นเฮ็ดกินข่อยเห็นเพิ่นเฮ็ดกินอยู่ อืมแพ็กเกจอย่างดี อืม อันนี้แกะซิมบ่ได้เลยนะ <laughs> อืม อันนี้เอาไปเฮ็ดเป็นผัดกะเพราได้บ่น้อง อืม สร้อยทิพย์ อันนี้สิ ไปเบิ่งวิธีแต่ว่าเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นโพสต์เทื่อนึงเห็นแบบเพิ่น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 เติมน้ำใส่น้ำแหม อืม นี่ อีกอันหนึงข่อยพอสิเดาเพราะว่าข่อยเคยเห็นแล้วโพสต์กันอันนี้น่าตาแซ่บแฮง แพ็กเกจแบบชนะเลิศ เพราะว่าหนึ่งมันก็ย้านมันแตกนำล่ะเนาะ ที่เพิ่นเลือกที่จะส่งเคอรี่ก็สิญ้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดีดีฮอดห้องยังว่าบ่ต้องบ่ต้องไอ้กังวลหยัง ส่วนนี้ก็สิมันหมานแหน่จักหน่อยนะ <laughs> เอ๊ะแม่นบ่น้อกระปุกมันคือบ่คือในในโตในเฟซเนาะแกะแล้วล่ะอ่ะขาดบ่ล่ะอ่ะโอ๊ยแม่นอยู่ข้อยเห็นในเฟซคือจั่งมันเป็นกระปุกพลาสติกอันนี้คือเป็นกระปุกแก้วแบบดูดีแท้วะโอ้ยอืมอันนี้เป็น เอ่อเขาเอิ้นว่าหยังเกาะอ่องปูบ่แบบมันปูนะพี่น้อง <coughs> ปวดดาก <laughs> นี่เป็นมันปูพี่น้องก็สิไปเบิ่งวิธีการกิน คือเก่าแกะเลยเด้อดีเด้อบ่รอช้ารอรีอืมซิมได้บ่เนี่ยกะยาซิมโลดอืมมันปูนามันปูนามันปูนามันปิดได้เลยนี่ต่อให้ต่อสูงๆอย่าขวมก็พอขอบคุณอีหลีพี่น้องกราบกราบงามๆสามเทื่อเดี๋ยวเมียนเก็บเศษซากก่อนเพราะว่าหน้าหอเขาเจ้าสิปล่อยอย่าเหี่ยแม่ล่ะไม่อย่างเราขอสิตั้งโซ่นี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 ่พี่น้องชื่อเฟซเพิ่นว่าพี่น้องสร้อยทิพย์เป็นเป็นเป็นว่าพี่พ่อพานสระอีไม้เอกนอหนูนอหนูไม้โทออ่างงองูแล้วก็สร้อยทิพย์ วักพร้อม อันนี้ชนะเลิศ อันนี้ชนะเลิศ อันนี้รองลงมาสำหรับข่อย อันนี้ชนะเลิศรองลงมา อันนี้อันนี้ยังบ่ทันเคยกินก็เลย ก็เลยบ่รู้ว่าอันนี้สิชนะเลิศนะ ยังบ่ทันเฮ็ดสิบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกิน อืม ก็แล้วสิทักเฟซไปบอกเพิ่นว่าได้แล้ว แล้วก็นี่ ขอบคุณหลายๆขอบคุณ ขอบคุณอีหลีพี่น้อง ก็บ่ได้เปิดภะอบ นี่คือเปิดภะอบสำหรับ อ่า ชแนลข่อยคือเปิดภะอบ บ่ได้เปิดภะอบโดนแล้วก็กลับมาสามเทื่อนะจ๊ะ ข่อยมาอยู่นี่ก็ นี่ล่ะพี่น้อง พอได้ มีกับข้าวกินบ่แม่นว่าบ่มีกับข้าวกินหรอกหมายถึงว่าแบบจั่งบ่ได้ซื้อนะ ซุมื้อนี้เราก็ต้องใช้สูตรประหยัดพี่น้องเรา ที่มาใช้เงินแบบ เก่าแบบแบบว่าสมัยเรียนบ่ได้เพราะว่า อ่าคือเราสามารถขอได้นะจ๊ะอืม เพิ่นบ่มีปานใดเพิ่นก็หามาให้เราอืมทางพ่อทางแม่ ซุมื้อนี้เราต้องหามาให้เพิ่นแม่น แล้วบัดทีนี้ น่าได้ประหยัดได้เราก็ประหยัดนะจ๊ะ อืมมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ <laughs> อันนี้แซ่บอันนี้ก็แซ่บเพราะว่าข้อยอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็บ่เคยกินแต่มันเป็น มันเป็นหยังล่ะอันนี้เคยกินอยู่ หมายถึงว่าบ่แม่นยี่ห้อเด้เฮ็ดกินเองนะจ๊ะ คลิปน้ำปลาหวานก็สิมีต่อไปเดี๋ยว พุ่นละ ซื้อบักม่วงก่อนอันนี้ อ่องปูนาติ ตาแซ่บไหมมีผักอยู่ในตู้เย็นอยู่แต่บ่รู้ว่า เฮ็ดหยังกิน ไตปลาแห้ง ก็สิไปเบิ่งวิธี เพิ่นโพสต์ในเฟซพู้นล่ะมีอยู่ อืมอย่าลืมกด Subscribe ตะไคร้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อเออกราบงามๆสามเทื่อเด้อ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อืมแล้วสิแปะลิงก์สามารถสั่งสั่งจองเข้าไปได้อืม บ่ได้ อันนี้ก็ บ่ได้ถือว่ารีวิวนี่มาถือว่ามาขอบคุณนะจ๊ะ มาขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นส่งนั่นนี่มาให้กิน อืม ก็ จัดอีกจักโตก็แซ่บ อืมให้คำหนึ่งเลย อืมกรอบ แป้งกรอบบ่ บ่มีกลิ่นหืน ข้างนอกมันสิเคลือบแบบน้ำตาล น้ำตาลหน่อยๆนะ อืม ขอบคุณ สำหรับซื้อไปเป็นพี่น้องสร้อยทิพย์ทักกันมาได้ กราบงามสามเทื่อเลย บ่ได้มีหยังกิน เปิดภะอบหลายหลายเดือนแล้ว กะ บอกไปวันมาอย่างนี้เลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าโอ้ยอย่าลืมไปได้ส่งผมข่อยบ่ได้บ่ได้ตอบบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ อืม อืมเพื่อนพูดอ่ะฮัตตาฮัตตา ข่อยไปเห็นนั่น ตลาดนัดหนองคอเขาเจ้าสิมีตัดบริการตัดผมฟรีส่งผมฟรีเลยพี่น้อง เขาเจ้าก็สิมีพวกสร้าง เปิดให้สอนเปิดให้เรียนก็เฮาก็ไปเป็นหนูทดลองให้เขาอืมออกมาได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนี่ แต่ว่าเขาก็ทำบุญไป เขาก็สิมีโต๊ะทำบุญตามศรัทธาเขาก็ทำไปร้อยหนึ่งคุ้มเด้ทรงผมเอาจากผมยาวๆเนี่ยตัด สองสองคนบ่ได้สร้างตัดผมนี่ หัวนี่ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากผมยาวแบบผีปึ๊บนี่เขาจะเอาตัดจนแบบ แบบมาถ่ายรูปนำนะก็แบบอืมบ่คิดว่าสิ เออมันก็สบายหัวอยู่พี่น้องตัด เกิดมาบ่กล้าตัดผมสั้นจักเที่ย อ่ะอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องคลิปมันสิโดนรักช้างนานๆก็ขอให้รักนานๆนะจ๊ะ love you love you พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอืมสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย พี่น้องสร้อยทิพย์พี่น้องสร้อยทิพย์ บ๊ายบาย